ก็มึงนั่นแหละสองคนเนี่ยสาลิกา
ไม่รู้จะทำอะไร
มัน
ทำไม
ชอบแย่งข้าวหมูกิน
ฮะ
พี่เห็น
มึงก็ไปด้วยนั่นแหละจะพูดทำไมเนี่ย
เออ จะมาโทษได้ไง
เออ
พี่จ๋าสาริกาดีใจมากเลยตื่นเต้นที่สุดเลยวันนี้พี่แจ็คกี้บอกแล้วว่าเขาจะไปรับที่เวชยันต์ที่สำนัก
เช็ค
โอ้
ดาบ
โอ้
จากกันตั้งแต่ยังเด็กยังจำความไม่ค่อยได้เลยหน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย
จากบ้านจากช่อง
นั่นน่ะสิสาริกา
อุ้ยตื่นเต้นนะสาริกา
ไปตั้งแต่พ่อแม่ตายจาก
หน้าได้เปล่าก็ไม่รู้
ดูสิเนี่ย หลังคงหลังคาบ้านต้นหมุกต้นไม้หน้าบ้านทำไมเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโหแสดงว่าพี่ไอ้แจ็คเนี่ยนะช่วยกับน้องสาวเราช่วยกันปลูกช่วยกันทำจนเรียบร้อยขนาดนี้โหไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า ถือโอกาสมันยังไม่มาเข้าไปข้างในเลยก็แล้วกันไม่มัวช้าหรอก ฮะ
อุ้ย ใครเนี่ย สาริกา
อุ้ย
เขาชอบ
ดูสิแม่ ไอ
อะไร
พี่ไอ้แจ็คเนี่ยมันรู้ใจจังเลย กลับมา หาเมียไว้รอฉันเลยดูสิเนี่ย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้สวยขนาดนี้อุ้ยพี่ไอ้แจ็คเดี๋ยวถ้ามานี่จะตบรางวัลสักสองสามที ขอบคุณครับ
ใครอะพี่นี่
สาริกาเมื่อกี้พี่เห็นใครเวบๆวะ
ขอบคุณพี่สาวนะ
นั่นน่ะสิ
ฉันก็ไม่รู้หน้าตาดีจังเลย
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอ
มีธุระอะไรหรือเปล่า
ในเมื่อมันยังไม่มา
ก็นั่นสิ
หรือว่า
ก็ขอเข้าไปเลยแล้วกัน <coughs> น้องสาว
เออจ๊ะ
อุ้ย
สวยจังเลย พี่นำชัยอยากอยู่ใกล้ได้เชยชมอุ้ย
ชัย
หยิกตามเหลือเกิน
นำชัย
อุ้ย
แหม
พี่ร้องอะไรนะ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
พี่ร้องว่าอะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่นำชัยอยากอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
เฮ้ย
หยุดเลยหยุดเลย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อนำชัยไหนวะพี่
เออ
<laughs> ไม่รู้จักจริงเหรอ
นำ นำนำชัยที่หน้าบานๆน่ะ
เป็นเป็นพระเอกลิเกเหรอ
น่าจะใช่นะ
ไม่ดังมั้งไม่รู้จัก
โอ้ย เขาเป็นพระเอกลิเกนะ
ไม่รู้จักจริงเหรอ ไม่คุ้นบ้างเหรอเพลงเนี้ย
ไม่รู้จัก
ชอบจังเลยสวยขนาดนี้
พูดซะเจ้าขาไม่กล้าออกเลย
น่ารัก ยังไงแล้วขอเกี้ยวสักเพลงนะ
ฮะ
อุ้ย
เกียวตะเกียวจะขอเกี้ยว
ตัวพี่ชายอยากอยู่ใกล้
เอ้
ได้เชยชม
ย
สดชื่น รื่นรมคงสมดังใจ
เดี๋ยว เฮ้ย
อะไรของมึงพี่แจ็คมาขวางทำไม
มึงมานี่มึงมานี่
จะไปทำไมเล่าโอ้ในเมื่อหาเมียมาให้ขนาดนี้แล้วอย่ามัวช้าเลย
ระวังตัวนะ
เฮ้ย
พี่นำชัยอยากอยู่ใกล้
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรลูก
อะไรของมึงเนี่ย
กูต้องห้ามมึงไว้ก่อน
จะมาห้ามอะไรตอนนี้เล่า
มึงรู้ไหมถ้ากูไม่ห้ามมึงนี่หางโผล่แล้วนะ
หางโผล่อะไรกูไม่สนใจมึงเตรียมเมียไว้ให้ก็อย่ามัวช้า
เดี๋ยว จำไม่ได้เหรอหน้าตาอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงสาริกาน้องสาวคนเล็ก
ฮะ
ฮะ ไห แล้ว
คุณพระช่วย
เอาเฮ้ย
กูบอกแล้วลิเกอย่าว่างอยู่บ้านไงเป็นอย่างเงี้ย
ทำอะไรกัน
เฮ้ยพระเจ้า
เขาทำกันหมดอะ
ต
เฮ้ย
ต้องตกใจใช่ไหม
ดวงเก้าเขาทำกันหมด
ไม่อะ กูไม่เชื่อเด็ดขาด
ไม่เชื่อได้ไงล่ะจอร์จ
เมื่อก่อนนี้แขนเป็นมัดอ้วนๆดำๆเฮ้ยทำไมตอนนี้มันขาวผิวพรรณมันเปล่งปลั่งขนาดนี้ใช้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ ว่า พี่เวชยันต์
พี่เวชยันเอง
ไม่จริงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะ อะไรอะ
มานี่เลย ฉันไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
จำไม่ได้หรอก
ฮะ
ทำไมอะ
เมื่อก่อนนี่นะเด็กๆกันนะตัวมันก็ดำ
สาริกาเหรอ
เออ
ๆฟันเหยินๆเงี้ย
เออ
ฟันเหยินๆเหยินเห็นเหงือกเลย
ใช่
อุ้ย
โอ๊ย
นี่
อุ้ย
ไม่ใช่
ตอนนี้โตแล้วตอนนี้โตแล้ว
ไม่ ไม่
โตแล้ว
เหมือนสาริกาสาริกาจ๋าพี่อยากจะถามเคล็ดลับหน่อย
จ๊ะ จ๊ะ
ทำไมทำไมสาริกาโตขึ้นถึงหน้าขาวเนียนสวยขนาดนี้สาริกาใช้อะไรบอกพี่ได้ไหมอะ
อ๋อ ฟังคอนเซปต์เลยจ้ะ
จ้ะ
สวยใสเพราะใช้เดอะดีเคค่ะ
<laughs> ต้องการแค่นี้เนี่ย
สุดยอดครับ
<laughs> สาริกาเป็นยังไงบ้างน้องพี่ขอกอดที
พี่เวชยันต์ โถ
ดีมากเออเฮ้ย
นึงได้ไหมโอ้โห
เดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้โถไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
ตอนเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นพี่น้องอะกอดกันยังน่าเอ็นดูแต่นี่มึงโตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมากอดกันอย่างนี้ไม่ได้ชาวบ้านชาวช่องนินทา
จะนินทาอะไรกันวะ
มาหาพี่มาน้อง
เฮ้ย มึงอ่ะไม่ได้
กูไม่ได้นะ
ตอนเด็กๆกูนอนแก้ผ้าคู่กันอยู่ทำไมจะไม่รู้ <laughs> ทำไมโตมาจะ กอดน้องนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ตอนนี้มึงลองสิ ตอนนี้มึงลองสิไม่ได้
โอ้โห
พี่เวชยันต์
เป็นไงบ้างสา
บอก
ฉันก็ตื่นเต้น
ริกา
รอพี่อยู่จ้ะ
พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อยากเจอพี่ตั้งนานแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
เป็นเป็นยัง
เฮ้ย
พี่
ไงบ้าง
เฮ้ยสาริกา
พี่ก็อยากเจอ
อ๋อตังตังหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่มือไวนะเนี่ย
พี่ก็อยากเจอสาริกาจะเป็นห่วงเออ
แหมไม่ได้ครับ
จ้ะ
เดี๋ยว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  มีมีงานใหญ่มีงานใหญ่
งานใหญ่
ตอนนี้พี่ไม่ได้เดินทางมาคนเดียว
มากับใครจ๊ะ
พี่พาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งแต่เพื่อนพี่ไม่ธรรมดาเป็นถึงเจ้าเลยเจ้ารู้จักเปล่า
โอ้ ทำไมอ่ะ โอ้ เจ้า
เออ
มาแล้ว
เจ้าจริงเหรอ
เป็นเจ้า
อุ้ยพี่
จริงเหรอจ๊ะพี่
ไม่ได้แตกตังค์อะ
จริง
ทำไมอ่ะ
จะแทงป๊อกเด้ง เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่อย่างคนละเจ้า
เดี๋ยว
ไม่ใช่เจ้าแบบนั้นเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์วันนี้จะมาเยือนบ้านของเรา
โอ้โห
อุ้ยสาริกา
ตายแล้ว
ทำไงเนี่ย
เป็นบุญของเราแล้วพี่
เอาอย่างนี้
นั่นน่ะสิสาริกา
สาริกา
เออแต่ว่า
เข้าไปในครัวไปเตรียมน้ำเย็นๆมาเตรียมต้อนรับพระองค์ท่าน
อะ อ๋อ
อุ้ยเจ้า
เดี๋ยวพี่ให้
จ้ะจ้ะ
เจ้ามา
สัญญาณปุ๊บสาริกาเดินออกมาเลย
จ้ะจ้ะให้สัญญาณปุ๊บสาริกาเดินออกมาเลยใช่ไหมจ๊ะ
ได้นะ จ้า
เออ
แค่นี้ใช่ไหมจ๊ะพี่
แค่นี้จ้า
ถ้ามีอะไรให้ทำอีกบอกสาริกานะจ้ะ
ไปหาน้ำหาท่าซะนะ
เดี๋ยวพี่เรียก
จ้ะไปพี่ไป
ไปไป
นี่สารเลวเอ้ยนั่นสาริกานี่ <laughs> ชื่ออะไร
โอ้ย โอ้โห
พระองค์
โห
นี่นี่พระองค์อย่างนี้
ขี้ดินขี้โคลนทั้งนั้นเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แจ็คแจ็ค
ไอ้ ไอ้แจ็คพี่แจ็ค
เก็บหมูยังเก็บ
ไปเอาน้ำหอมมาฉีดก่อน
มาแล้ว
จากแยงมาก
เดี๋ยว
เออฉีดให้หมดห้องไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พระองค์
โอ้โหแต่งแต่งตัวยังกระเป๋าปุ้นจิ้น
นี่
นี่เหม็นขนาดนี้เลยเหรอผม
กูไม่ได้เลยขี้หมูเนี่ยแพ้เหลือเกินไม่ได้ไม่ได้เหม็นเหลือเกิน
ฮะ เหรอ
เออ
ซ้อมอุดไว้ก่อน
เออ
พระองค์
ฮะ
นี่พงแพ้ขนาดนี้เลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ได้กลิ่นไม่ได้เลยได้กลิ่นมันจะอ้วก
โอ้นี้อุดจนจะเป็นมันมี่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เหม็นจริงเนี่ยขนาด
ไหน
เหม็นไหมเนี่ย
ขนาดกูเคยไปเลี้ยงหมูกูยังได้กลิ่นเหม็นขนาดนี้นะ
เลี้ยงหมูไม่ได้กินเหม็นเหรอ
แล้วพระองค์ท่านจะรับรางวัล
โอ้โหขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
พระองค์ท่านเขาไม่เคยเลี้ยงหมูก็เหม็นนะดิ
อ๋อไม่เคยเลี้ยงหมูเหม็นแต่มึงเลี้ยงหมูไม่เหม็นเหม็นไหม
เหม็น
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
อ้าว
เอา
กูนึกว่าลืมเห็นไปแล้ว
นี่มันขี้หมูนี่
คิดว่าโอ้โหพระองค์ยังไงก็แล้วแต่มาแล้วแวะหน่อยเถอะไม่เหม็นมากหรอกพระเจ้าค่ะเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำหอมไม่ทั่วเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เหม็นเหม็นไหมเนี่ยเหม็นป่ะ
ฮะ
เหม็นป่ะ
ตอนนี้ขี้หมูไม่ค่อยเหม็นแล้วล่ะ
เหม็นตดกูเนี่ย
ไอ้สันดาน
กูฉีดแล้วพระองค์เดินเสด็จเข้ามาก่อนว่า
เวชยัน
กูว่า
อ๋อเดี๋ยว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 
อะไร
อะไร
กระโดดข้ามเลยพะยะค่ะ
อะไรนะ
ขี้หมูกองตรงนี้
โอ้โหขี้หมูกองตรงนี้กระโดด
มองมานี่มานี่มานี่
เอาเอาก้าวก้าวก้าวขา
ทางนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ข้ามไปหน่อย
ทางนี้
นี่พระองค์นี่
โอเค
ระวัง
พี่ไอ้แจ็ค
ปัดปัดไปหน่อย
พระองค์เดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งพระองค์ถอยถอย
ระวังเออ
ปัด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 เออเออเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เนี่ย
พระองค์นั่ง
โอ้ ย
เขาจะเปื้อนเพราะมึงมึงฝาดเนี่ยเอาเดี๋ยวไหนน้องสาวมึงคุยนะคุยหาน้องสาวสวย
ไอ้เวชยัน เออข้าอยู่ได้ไม่นานนะข้าอยู่ได้เพียงประเดี๋ยวเดียวข้าจะกลับแล้ว
เออพระองค์
มันเหม็นอบอวนไปหมดเลย
นะนั่งก่อนนะ
มาเหนื่อยๆเสวยน้ำสักขันหนึ่งไหมพะยะค่ะ
ให้เสวยน้ำ
อ๋อ
เสวยน้ำพะยะค่ะ
น้ำที่มันบอกไว้ตอนแรกจำไม่ได้เหรอ
ทำไม
น้ำไหลลงจากเขามาเลี้ยงหมูไว้บนเขาปนขี้หมูพงท่านจะกินเหรอ
โอ้โห
ทำไม
พระองค์เป็นเกียรติแก่ครอบครัวก็กระหม่อมฉัน
พระเจ้าค่ะ
ยังไงแล้วถือว่าเราสองคนเป็นสหายร่วมสำนักกันมาก่อนเสวยน้ำของก็กระหม่อมสักขันหนึ่งก็กระหม่อมสั่งให้น้องสาวก็กระหม่อมเตรียมมาถวายให้กับพระองค์ท่านแล้วนะพะยะค่ะ
เออ
เสวยก็ได้แต่ไม่ต้องเอามาเต็มแก้วนะเอาเพียงแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นก็พอ
โอ้ยพระองค์ขอโทษทีเถอะบ้านเก้ากระหม่อมไม่มีแก้วมีแต่ขันใบขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
พระองค์เป็น
อะ
ยกซดไปเลย
เกียรติให้เก้ากระหม่อมก็ต้องดื่มดื่มไปให้หมดไปเถิดพะยะค่ะแล้วพระองค์จะกลับก็รีบกลับ
ไปนำน้ำมาก็ได้ ไปนำน้ำมาก็ได้
เออ
สาริกา
แต่ไม่อยากจะดื่มแล้วมันเหม็น
ร้อนไหมพระองค์
สวยแน่นะ
เอาอันนี้พะยะค่ะ
มีน้องสาวมีน้องสาว
ไปตรงไหนก็เหม็นไปหมดเลย
ได้พอดีเลยจ้ะพี่
มาแล้วมายังมายัง
ไปตักมาจากตุ่ม
หมอน
มายัง
หลัง
ก็เปิดก็
ฮะ
บ้านจ้ะ
เปื้อนเนี่ยเอ้ย
ไปตักมาจากตุ่มเหรอแล้วแล้วกองเรียบร้อย
จ้ะ
ฝุ่นละออง
หรือเปล่า
กองเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขี้หมูทั้งนั้นเลย
เรียบร้อยนะเออ
แมงวัน
พระองค์ท่าน
ฮะ
เต้นนะสาริกา
ด้วยยามนี้
ทำไม
น้องสาวของเกล้ากระหม่อมมาแล้วพะยะค่ะ
มาแล้ว
เร็วๆเลยเร็วๆเลยจะได้รีบกินจะรีบไปรีบดื่มรีบกลับ
นำน้ำมาขันหนึ่งยังไงแล้วอยู่ทางด้านพระหัตถ์
ด้านซ้ายไปกับด้านซ้าย
ซ้ายของพระองค์พะยะค่ะ
เอามาสิเร็วๆจะได้
สาริกา
ด้านซ้ายพระองค์
รีบดื่มรีบกลับเมืองมัน
แมงวัน
ส่ง
ทนไม่ไหวแล้ว
เหวยก่อนพระองค์อยู่ทางด้านซ้ายไปก่อน
แมงวัน
ส่งปิ้งพระเนตรหน่อย
ทอด
มาเอาน้ำมากิน
เนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยพระองค์อยู่ทางเนี้ย
ให้เลยนะจ๊ะ
เฮ้ยเอาน้ำมากิน
ฮะ
ให้ได้หรือยังพี่เพชร
เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยพระองค์เนี่ย
ให้ได้หรือยังพี่เพชรยัน
ไม่อยากจะมอง
อะไรนะ
ให้ได้หรือยังจ๊ะ
ให้เลยจ้ะให้เลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลยทางด้านซ้ายด้านซ้าย
มีสปริงซะแล้ว
สปริงหาเลยแต่เกียวหวานไปแล้ว
หล่อจังเลยอะ
สายตาของฟ้าน้อยนเรศเมื่อได้พบสาริกา
ตา
จมูก ปาก
ถูกแล้ว
หล่อจังเลยอะ
เมื่อสอง พระเนตรได้ยน เธอช่างอ่อนโยนตัวหญิง งามจันยาง
สาริกาอ่อยไว้
น่ารักยิ่ง
บ้าเนาะ
สมกับเป็นหญิง ตัวอย่าง ความรัก บรรเจิด เกิดบรรจุ ช่างหน้าทนุ ถนอม ใช่เอ่ยคารม หวานร้อม นำชัย นั้นพร้อม สะพรัง บอกไอ้เกิง เพื่อนเก่า
พะยะค่ะ
ขี้หมูบ้านเจ้า โอ้ย my god หอมจัง
อ้าว ไงเป็นอย่างนี้ล่ะพะยะค่ะพระองค์ตอนแรกยังบอกว่าเหม็นอยู่เลย
อ่า อ่าขี้หมูปนไปแล้วขี้หมู
อยู่มาตั้งนานเรายังไม่บอก
ขี้หมูนั่นน่ะขี้หมูน่ะ
ไม่เป็นอะไรหวานกรอบอร่อยดี
น้ำ
ช่างหวานหอมไม่รู้หาย ครั้งแรกที่ได้ พบเห็น นางวิตก ออกเต้น ทุกคำกล่าวเน้น
สวยเหลือเกิน
ต่างๆพี่จ๋า
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสาวบ้านนอกบ้านนา
ทำไมอะสาริกา
จะมีความงามขนาดนี้
พี่ ฉันจะบอกว่า
ว่าอะไร
วันนี้ พ่อสอสอฉลอง
เออ
มาแสดงกับดวงเก้า
ใช่
หนูเนี่ย ก็กินข้าวบ้านพ่อ
เออ
บ้านคุณแม่สอจอเจริญมาตลอด
เออ
พ่ออยู่กับหนูน่ะปลอดภัยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนเนี้ย
ทำไมอะ
เจอนำชัย ดวงเก้าชักไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
เดี๋ยวลิเกเลิกพาไปเลี้ยง
แสนชุ่มช่ำคำนำชัย ดวงเก้าสงสัย ทุกสิ่ง มาเอ่ย ยอนยอ ต่อยิ่ง ทุกคำที่อิง เอ่ยอ้าง คำบรรยาย ได้ยินอยู่ จีบคน เลี้ยงหมู กระมัง
คิดอะไรอยู่อะพระองค์
กลับกลับกลับเถอะ
รู้นะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เอา
น้องสาวบอกฉันไม่ใช่กับน้องสาว
จะรีบไปไหนแล้ว
มองฟ้าน้อยนเรศ
น่ารักดี สวยจิ้มลิ้ม
เฝ้า สังเกตสาริกา มีเลสไน อย่างไรแล้วนา มองแต่น้องข้าตาค้าง อย่ามัวแต่จ้อง นั่งจีบ พระองค์ ต้องรีบกลับวัง
กลับวังไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
กลับเถอะ
ขอเดชะพะยะค่ะ
ดวงเก้าครับ
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
ไปละ
มืดค่ำจะเดินทางลำบากนะพระองค์
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ ครับ ขอบคุณแม่มีความสุขครับ
ขอบพระคุณครับ
เอ่อขอเดชะฝ่าพระบาทในเมื่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเสด็จกลับวังหลวงเถิดพะยะค่ะตอนนี้ ฟ้าก็จะมืดแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันการนะพะยะค่ะเชิญเสด็จพะยะค่ะพระองค์
จริงพระเจ้าค่ะ กลับเถอะกลับเถอะ
เสด็จพ่อรออยู่
เออใช่ เราต้องกลับสู่วังหลวง
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
เพราะว่าพระบิดามีเรื่องด่วนให้เจ้ามาตามข้าจริงไหมต้องกลับแล้ว
กำลังหิวเลย
ต้องกลับแล้วนะ
ต้องกลับแล้วพะยะค่ะ
เมื่อพากลับ
ลาแล้วนะ
<laughs> โชคดีนะพะยะค่ะเดินทางโดยปลอดภัย
ลาแล้วนะ ลาแล้วจ้ะ ลาแล้วจ้ะลาแล้วจ้ะลาแล้วลาแล้ว
สาริกา ลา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 
ไปไปด้วยกัน
ไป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 
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
พี่พี่แจ็คไปแจ็คโอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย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 
โอ้เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 อุ้ยนี่ใครเนี่ยนี่ใคร
พระองค์ท่าน เออก็กระหม่อมเวชยันต์เองพะยะค่ะโอ๊ย
โอ้
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ยพระองค์พระองค์เป็นไงบ้างพระเจ้าค่ะเป็นไงบ้างหายหรือยัง
ใคร ใครเนี่ยใคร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 
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้แจ็คเองไอ้แจ็คเอง
โอ้โห
โอ้โหเป็นหนักกว่าเดิมอีกเว้ย
ไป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 
เหม็นเหม็นเหม็นโอ้ยโอ้
เฮ้ยผายลมข้างบน
เจ้าเฮ้ยเจ้า
ผายลมข้างบน
โอ
เขาไม่ได้จะเอายาดมให้เขามึงจะเอายาดมเจ้าจะถีบไปนู่น
้ ย โอ้ย นี่ใครเนี่ยนี่ใครใครเนี่ยใคร
สาสาลีไหมคะ
โอ้โห โอ้ย
ชื่อสาลีเหรอ
ปวดเหลือเกินเจ็บเหลือเกินปวดเหลือเกินเจ็บเหลือเกินโอ้ย
ไปดิไปดิไปดิ
ดูสิ
ไหนไหนไหนไปช่วยกันดูสิ
โอ้ย
ไปดูด้วยไปดูด้วย
หายไหมหายไหมหายไหม
นี่ใครเนี่ยนี่ใครนี่ใคร ใครเนี่ย
สารแหน่ไหมคะ
โอ้
เอา
ยไม่เอาไม่เอาโอ
ไปเร็วเร็วเร็ว
หายยากซะด้วย
้
เป็นไรคะเป็นไรเป็นทำไมคะ
นี่ใครเนี่ยนี่ใคร
สารเลวไหมคะ
โอ้
สาริกาเอาไปไปลองไปดูสิ
ยโอ้โห โอ้
เออเออพระองค์เพคะพระองค์เป็น
โอ้ย โอ้ย
เจ็บเจ็บตรงไหนเพคะเป็นเป็นอะไรมากหรือเปล่าเพคะ
โอ้ย นี่ใครเนี่ย
สาริกาเพคะ
คอยยังชั่ว
อ้าว
และตัดสินใจเดินทางให้
พระองค์
เลือกคนเหลือเกิน
เดินทางจะกลับวัง พระบิดานั้น โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครใครเนี่ย
หมี
ขยันเลย
เป็นอะไร หมี
มือมือมือใครเนี่ยโอ้ย
กูเองเวชยันต์เป็นอะไร
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่หมีเป็นไรวะ
โอ้ยดูมาหน่อยดูมาหน่อยสิดูมาหน่อยเฮ้ยมัน
ใครใคร
เมิร์ฟเองไอ้เมิร์ฟเอง
เป็นไปแล้วบ้างหรือเปล่า
ไอ้โอ้ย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 
ช่วยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยเร็ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหายยัง
โอ้ ยโอ้ย
ยังไม่ทันถามกูเลย
โอ้ยโอ้ยไป
เร็วเร็วเร็วช่วยมาหน่อยช่วยมาที
ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป
มึงอยากหน้าใครวะเนี่ย
โอ้ย
แหม ไอ้ ไอพี่หมีไอ้หน้ามืด
แหม ไอ้หน้าปลาไหลไม่มีรู
มึงเรียกใคร
ไอ้เนี่ย
ไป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 
ไม่สบายเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวเอางั้นอยู่นี่แล้วกันเดี๋ยวผมกลับไป ทูลพระองค์ท่านเอง
เออกลับไปก่อนกลับไปก่อนไป
เออไป
เออเออ
ไปบอกพระบิดาว่าเรายังไปไม่ได้ตอนนี้
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปวดท้องปวดท้อง
เฮ้ย
ปวดท้อง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เมิร์ฟไอ้เมิร์ฟเป็นอะไรเนี่ย มึงไม่ไปช่วยดูมันหน่อยแล้วฮะ
ปล่อยให้ ปล่อยให้แม่งตายไปเลยเฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง โอ้ เออ
เก้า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  เก้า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 
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรมึงเรียกให้ถูกตัว
เดี๋ยว
ฮะ
เวลาพระเอกนำชัยมึงลุมอย่างก็แมงวันตอมขี้เลย
เฮ้ย
และกูนี่แตกอย่างก็แบบอะไรไม่มีเลย มึงก็เป็นหมาเน่าอย่างนั้นอ่ะ
เอา มึงจะเอากระต่ายมึงก็เลือกกันสิเออ
เฮ้ยลงทันเป็นยังไงมั่ง
ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมเพคะ
เออ ขอเดชะฝ่าพระบาทเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ
ท่านเวชยันต์ ข้าปวดหัวข้าปวดหัว
ไหวเปล่า
อ้าวปวดหัวทำไมคำท้อง
ปวดท้องปวดท้อง
อ้าวปวดท้องทำไมคำหัว
ปวดทั้งหัวปวดทั้งท้องเข้าไปไม่ได้
นี่ปวดทั้งสองอย่างเลยเอาแล้วทำ
จริงๆเข้าไปไม่ได้แล้ว
เสร็จเลยเสด็จราชดำเนิน
สาริกา
ไปไม่ไหว
กลับไม่ได้แล้ว
จ้าพี่
น้ำที่เอาให้พระองค์ท่านเสวยเนี่ยเป็นน้ำสะอาดหรือเปล่า
ฉันก็คิดว่าสะอาดอยู่นะแต่ว่า
เออ
ไปตักมาจากตุ่มหลังบ้านนะจ๊ะ
เฮ้ย ตุ่มหลังบ้าน
ฉันก็กินกันแบบนี้ทุกวันไม่เห็นเป็นอะไรเลยพี่
เฮ้ย
เออ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออพระองค์ท่าน
ทำไม
ก็กระหม่อมขอประทานอภัยด้วยนะพะยะค่ะถ้าหากว่าทำให้พระองค์ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว ว่าแต่ตอนนี้ มืดค่ำแล้ว
ไปไม่ไหวแล้ว
จะจะจะเอายังไงกันดีพะยะค่ะ
ข้าเดินทางไม่ได้ข้าขออยู่ที่นี่สักคืนก็แล้วกันเวชยันต์วันพรุ่งรุ่งวันรุ่งพรุ่งนี้ข้าจะรีบกลับ
เออ คือคืนหนึ่ง
ข้าขอพักแค่คืนเดียวพรุ่งนี้อาการดีข้าจะหายข้าจะกลับ
เอานะเฮ้ย
สาริกา
เลย
ห้องหับเราก็ไม่มีแล้วจะให้พระองค์ท่านนอนตรงไหนเนี่ย
ก็ ให้พระองค์น่ะนอนกับพี่เวชยันต์ไงจ๊ะส่วนพี่เขาสามคนก็นอนกับหมาใต้ถุนบ้านก็ได้นี่พี่
เอ อพูดดี
เออเดี๋ยวก็ดีเหมือนกันฮะเอาอย่างนี้พระองค์ท่าน
มันกว้างขวาง ต่างก็มี
ก็กระหม่อมให้พระองค์พักค้างแรมอยู่ที่นี่ก็ได้พะยะค่ะ วันรุ่งพรุ่งนี้ เช้าปุ๊บก็ต้องรีบกลับเสด็จนิวัตสู่ยังพระนคร แต่สิ่งสำคัญที่สุด พระองค์คงจำได้ ว่ากฎของเราทั้งสามคน คำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ หวังว่าพระองค์คงไม่ลืมนะพะยะค่ะ
ข้าจำได้มั่นเจ้าเวชยันต์
ก็กระหม่อมขอบพระทัยพะยะค่ะ ไอ้แจ็ค ดูแลที่หับที่นอนให้พระองค์ท่าน
ไม่ต้องเป็นห่วง
ส่วนส่วนสาริกา
จ้าพี่
เข้าพักได้แล้ว
จ้าพี่เวชยันต์
หาที่นอนพักผ่อนกายเรียบร้อย
ทุลาเพคะ
อันนั้นดูมือดูมืออ้อมือ
ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากลับนะ
เออ
มือไอ้นี่เจ้าชู้
เวชยันต์
ตีสี่เลยตีสี่
ฮะ
กินนี่พระองค์ทำท่าอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สั่งอะไรฉันหรือเปล่า
อ๋อเขาอยากฟังเพลงคาราบาว
อ๋อ พระองค์เขามือ
ไม่ใช่
คาราบาว
ไปแล้วจ้ะ
ไม่ค่อยดี
หายเลยเหรอ
ยังไม่หายยังปวดอยู่ดิ
ก็กระหม่อมขอตัวนะพะยะค่ะ
นอนหลับทั้งให้ดีนะพงนะถ้าจะเข้าห้องน้ำด้านขวา
เออ
ถ้าหิวข้าวด้านซ้าย
อือฮึ
แต่ถ้าเลยไปทางซ้ายอีกนิดนึงเลี้ยวขวาอีกหน่อยหนึ่งตรงไปยูเทิร์นกลับอีกนิดนึง
ทำไม
ห้องน้องสาวสาริกา อย่าไปอุจาตาอย่างนี้นอนกางเกงในไม่ค่อยใส่ใส่ผ้าถุงบางทีเปิดถึงหัวอย่าไปอย่าไป
โอ้โห
ไม่พูดแล้วจะอ้วก
เดี๋ยวสาริกาหรือใคร
เป็นโอกาสดีของข้าฟ้าน้อยเนเร่ ไอหมีไอเมิร์ฟมันก็หลับแล้ว เป็นโอกาสดีของเราเลย
หลับอะไรนะตาแป๋วอยู่เนี่ย
เราจะได้เออ ยังไม่หลับได้เหรอ
หลับอะไรยืนหัวโดเนี่ย
โลนะพระองค์ชอบสาริกา
ข้าชอบสาริกา
รักเขาก็บอกเขาสิเออพระองค์ไปหาเลย
ไปหาสาริกาด้วยกัน
ไปหาอย่างเดียวไม่ได้
ทำไม
ทำไมอะ
ต้องขึ้นหาด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ ไปไปด้วยกัน
จะดีเหรอ
ไปบอกรักสาริกา
ไปไปไป
ในรัตติกาลแห่งความรัก สาลิกาไร้ลัง ชมความสามารถของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าแจ็คนำชัย และดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ในรายการลิเกโรงใหญ่ค่ายรถ ของพงศักดิ์
พี่จ๋า พี่จ๋า พี่สาริกาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เจอพระองค์ทีไร ใจฉันเต้นผิดปกติยังไงก็ไม่รู้
ข้ายอมรับ
นี่
แต่ฉันก็ไม่กล้าคิดไปไกลขนาดนั้นหรอกนะฉันคงไม่มีบุญถึง
ข้าไม่เคยสะดุด
นี่
ขนาดนั้น
ใจ
พี่รู้นะ
หรือสะดุดตา
นอนเลย
เท่ากับหญิงที่ชื่อสาริกาคนนี้มาก่อน ข้ามีโอกาสเพียงแค่คืนเดียว
หลับเลยนะ
ข้าจะแสดงความรักให้เธอได้ดู ว่าข้าฟ้าน้อยนเรศรักสาริกา
ตายแล้ว พระองค์
เบาๆสิ
มาไงเนี่ย
เอ่อ
เบาๆ
พระองค์เพคะ ทำอะไรหม่อมฉันเนี่ย
เบาๆอย่าใครจะเบาๆ
นี่ แล้ว
เบาๆ
ก็
เบาๆเบาๆที่ใต้ผู้ชายจ้ะข้าเป็นสตรีนาคาตายข้าทำยังคาตาย
พระองค์ สาริกายังไม่ได้พูดอะไรเลยเพคะ
สาริกา
มาทำอะไรกลางค่ำกลางคืน
กูขึ้นหา
อุ้ย
ไอตัวนี้
นี่เตียงมันเล็กหรือว่าเราตัวใหญ่
ไอตัวนี้น่ากลัว
สาริกา
เพคะ
เจ้าอย่าไกลจากข้าสิ